ทั่วถิ่นทิศธงทองท้องถิ่นทั่วไทย แหล่งหนใดใกล้ไกลนั้น
สวัสดีครับ องค์การสืบสวนการทุจริต
พร้อมกันร่วมกอบร่วมกัน
โดยมีดร. บ้านนอกหรือดร.
สร้างสรรค์ประสานงาน
สุขอนันต์วังสุนทร
ความสามัคคี
เป็นประธานกรรมการบริหาร
ความเหลื่อมล้ำกำลังครอบงำไท
วันนี้ดร.บ้านนอกได้รับรายงานจาก ร้อยเอกสมานธรรมมีภักดิ์
ย ต้อง ใช้ใจ
รองประธานเอฟ
ช่วยทันที
ไอโอภาคอีสานตอนล่างและผู้อำนวยการ
ช่วยชาวฐานรากของชาติเรา
เอฟ ไอ โอจังหวัดบุรีรัมย์
เหล่านี้เหมือนน้องพี่ชาวไทยให้กัน
ทีมงานเอฟ ไอ โอบุรีรัมย์ได้ลงพื้นที่
รวมหยุด
ร่วมกับ นายอำเภอลำปลายมาศ
ยั้งการโกงชาติไทยที
เพื่อลงพื้นที่ตรวจสอบ
จงอย่าได
ตามที่มีชาวฐานราก
้มี ขอรับชัน
ได้ร้องทุกข์มายัง เอฟ ไอโอ
ชาติจะยิ่งใหญ่และไปไกลเก
ว่ามีฟาร์มเลี้ยงปลาในิพื้นที่อำเภอลำปลายมาศ
น ไทยทุกท่านทุ่มเท
ปล่อยน้ำลงลำน้ำมาศ จากการลงพื้นที่ครั้งนี้
อาสา
ได้มีการประชุมร่วมกับเจ้าของฟาร์มเลี้ยงปลา
ทำงานเพื่อชาติไทย
มติที่ประชุมร่วมกัน
ใจ ตั้งใจล้วน
ให้ฟาร์มเลี้ยงปลางดปล่อยน้ำลงลำ
เพื่อประชาราษฎร์ไม่ยอมให้คอรับชันก่อกวนองค์การ
น้ำมาศ ซึ่งเจ้าของฟาร์มเลี้ยงปลานั้นก็ยินดีที่จะปฏิบัติ โดยต่อไปนี้ฟาร์มเลี้ยงปลาจะไม่มีการปล่อยน้ำลงลำน้ำมาศอีก องค์การสืบสวนการทุจริตที่พึ่งสุดท้ายของชาวฐานราก ขอบคุณครับ
ทั่วถิ่นทิศธงทองท้องถิ่นทั่วไทย แหล่งหนใดใกล้ไกลนั้น พร้อมกันรวมกอบร่วมกัน สร้างสรรค์ประสานงานรวมความสามัคคี ความเหลื่อมล้ำกำลังครอบงำไทย ต้องใช้ใจช่วยทันที ช่วยชาวฐานรากของชาติเราเหล่านี้เหมือนน้องพี่ชาวไทยให้กัน รวมหยุดยั้งการโกงชาติไทยทีจงอย่าได้มีคอร์รัปชัน ชาติจะยิ่งใหญ่และไปไกลเกินที่ฝันไทยทุกท่านทุ่มเททั้งทวน จิตอาสาทำงานเพื่อชาติไทย อยู่หนใดตั้งใจล้วน เพื่อประชาราษฎร์ไม่ยอมให้คอร์รัปชันก่อกวนองค์การสืบสวนการทุจริต